กันที่ข่าวคราวของละครเวทีกันบ้างนะฮะมีการแถลงข่าวละครเวทีวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆ The Musical Comedy เรียบร้อยแล้วนะฮะนี่เป็นละครเวทีเรื่องใหม่ของค่าย Scenario นะครับหลังจากที่ซุ่มซ้อมกันมาได้ระยะหนึ่งแล้วก็มีภาพเนี่ยหลุดออกมาบ้าง
ภาพหลุด
ภาพของเหล่านักแสดงนะภาพที่เขาไปซ้อมกันนะฮะแต่ว่าวันนี้ครับเรามีบรรยากาศการเปิดตัวจะเป็นอย่างไรไปติดตามครับ
แค่นี้มาแฟนกับนางพยาบาลมาเลยคุณค่ะ ออกลีลาทั้งร้องทั้ง acting แบบไม่มีกักกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับบรรดานักแสดงจากละครเวทีแนว musical comedy เรื่องวันสละโสดกับโจทก์เก่าๆละครเวทีเรื่องใหม่ของค่าย Scenario ที่ล่าสุดนั้นได้แถลงข่าวอย่างเป็นทางการไปแล้วเรียบร้อย พร้อมกับมีการโชว์เรียกน้ำย่อยและแนะนำ character ของตัวละครที่ต่างก็ขอจัดเต็มแบบไม่มีใครยอมใคร ซึ่งก็สร้างเสียงหัวเราะและเรียกรอยยิ้มจากบรรดาสื่อมวลชนที่มาร่วมทำข่าวได้ไม่น้อยเลยละค่ะ วันสละโสดกับโจทก์เก่าๆนั้นเป็นเรื่องราวความอลหม่านที่เกิดขึ้นในงานวิวาห์โดยได้รวมเอานักแสดงที่เป็นศิลปินดังที่มาจากสามเวทีการประกวดร้องเพลงทั้ง The Star AF และ The Voice รวมไปถึงดาราฝีมือคุณภาพมารวมเอาไว้ในละครเวทีเรื่องเดียวกันถึง สิบ ชีวิต ซึ่งทุกคนล้วนแล้วแต่มีความสามารถที่โดดเด่นทั้งด้านการแสดงและการร้อง เริ่มต้นตั้งแต่หนุ่มแกงส้มธนทัต อาอาณัตพล อ๊อฟปองศักดิ์ จิ๊บเบญจณัฎฐ์ กิต The Voice หญิงรฐา รัดเกล้าอมรดิต ณัฐ ศักดาทร สาวพัชชา และสาวเพลงชนทิดา ซึ่งถือว่าเป็นน้องใหม่ที่ฝีมือไม่ธรรมดาเลยทีเดียวค่ะ
เราตั้งต้นว่าเราอยากทำ musical สมัยใหม่ เราทำรักจับใจมาแล้ว เราทำลมหายใจมาแล้ว เราอยากทำ musical comedy บ้างในแบบที่เราไม่เคยทำ แล้วก็แต่ว่าให้เป็นปัจจุบัน ก็ค่อยๆ develop เรื่องมาแล้วอยากให้มันสนุกตลกจัดแล้วก็ อัปเดตเหมือนคนปัจจุบัน ให้คนที่นั่งดูแบบวัยรุ่นหรือมาดูรู้สึกว่าเออเราไม่เคยมีละครแบบนี้ในเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์
ถ้าถ้าสำหรับผมผมว่าด้วยด้วยความที่มันมันเป็นความเป็น comedy modern สิ่งที่ผมให้ความสำคัญมากน่าจะเป็นเหมือนรายละเอียดของตัวละครแต่ละตัวอะไรเงี้ยครับเพราะเนื่องจากว่าเหมือน โอเคด้วยด้วยเรื่องมันดูเหมือนตัวละครแต่ละตัวมันดูแบบโอเคสนุกสนุกไปแต่ในความเป็นจริงแล้ว แต่ละตัวจะมี background หรือภูมิหลังที่ที่แตกต่างกันไปน้ำหนักตรงนี้สำคัญมากสำหรับผมเพราะว่า ถ้าเราวางเหมือน direction หรือว่าน้ำหนักให้ตัวละครไม่แข็งแรงพอเนี่ยเมื่อไปถึงจุด turn ในแต่ละจุดเนี่ยมันอาจจะแบบไม่สามารถ turn ไปในทิศทางที่เราวางเอาไว้ได้อะไรเงี้ย
ที่อยากก็ก็เชื่อว่าคนดูจะซาบซึ้งแล้วก็ได้ข้อแง่คิดกลับไปนะคะซึ่งเป็นแง่คิดในคนปัจจุบันเอาไปใช้ได้
ผมเชื่อว่ามันน่าจะเป็นละครในอีกรูปแบบหนึ่งนะครับขนาดคนทำผมผมทำผมก็มีความสุขทุกวันเพราะว่าเหมือนเราได้ลองอะไรใหม่ๆแล้วก็ได้ค้นพบมันเหมือนเรามีกระดาษเปล่าแล้วเราก็ได้ทำอะไรเงี้ย เอาแบบว่าเหมือนแบบเราสามารถคิดอะไรก็ได้จินตนาการอะไรได้ขนาดคนทำยังมีความสุขผมอยากให้คนดูมาร่วม รับรู้ถึงความสุขของทีมงานที่ทำแล้วก็นักแสดงคิดว่าน่าจะทำให้คนดูที่มาดูอาจจะเกิด moment ที่มีความสุข กับละครเรื่องนี้
ทั้งภาพหลุดนะคะ ทั้งภาพงานแถลงข่าวนี่ดูแซ่บจริงๆนะคะ โดยเฉพาะนักแสดงด้วยกันเขาก็มาการันตีความแซ่บลืมโลกของนักแสดงตัวแม่เอ้ยตัวพ่อ
ครับ อืม อ่า
นะคุณอ๊อฟปองศักดิ์
ผมว่าถึงขนาดนี้ตัวแม่ก็ได้ฮะ
อ๋อตัวแม่ก็ได้ใช่ไหมคะไม่
ไม่ทันแล้ว
<laughs> ฉันแก้ตัวไม่ทันแล้ว
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้วฮะ
แล้วคุณอ๊อฟก็คงยินดีในการรับเป็นนักแสดงตัวแม่ด้วย
ใช่
แล้วก็เป็นนักร้องคุณภาพด้วยนะคะ
ครับ
จัดหนักจัดเต็มทุกซีนในการซ้อมนะคะ ทั้งเรื่องของการร้อง ทั้งเรื่องของ acting นะคะแล้วตอนนี้ค่ะนักแสดงทุกคนนะคะ
ครับ
ก็กำลังเตรียมพร้อมกันอย่างเต็มที่นะคะ ยังไงก็ตามอย่าลืมไปให้กำลังใจนักแสดงทุกๆคนนะคะสำหรับละครเวที The Musical เรื่องนี้ค่ะ
โดยที่จะเริ่มเปิดการแสดงนะครับ ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ สิบสาม สิงหาคม ไปจนถึงวันอาทิตย์ที่ สามสิบ สิงหาคมนี้นะฮะที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ ส่วนจับจองบัตรครับฟังให้ดีเลยนะฮะ สิบห้า พฤษภาคมนี้แล้วนะฮะอีกไม่กี่วันไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาไปจองบัตรกันได้
รีบจองนะคะ จองเร็วก็จะได้ที่นั่งที่คุณสามารถที่จะเลือกได้ แต่ถึงแม้คุณจะจองช้าไม่ว่าจะนั่งมุมไหนส่วนไหนของเมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์นะคะรับรองว่าสนุกเท่ากันเพราะว่านักแสดงส่งพลังไปถึงทุกจุด
อ่า ครับ ครับ เออ โหเห็นแต่ละคนเนี่ยเชื่อว่าพลังเยอะเหลือเฟือแน่นอน
แล้วพลังเนี่ยนะคุณมันเหมือนเป็นโมเมนตัมอะ
อ่า
คนนี้ส่งมาคนนั้นรับไปส่งต่อไปคนนี้คนนี้คนนั้น
ฮะ
แล้วก็ทุกคนเนี่ยเป็นนักร้องมืออาชีพแถมเป็นนักแสดงที่ยอดฝีมือกันทั้งนั้นเลยนะคะ
ครับ
สนุกสนานและน่าติดตามแน่นอนค่ะ